อัปเดตข่าวสาร 28 กันยายน 2566 แจ้งชัดทำทันทีเกษตรกรฟังด่วน พักหนี้ 3 ปีรับ 2 เด้ง มาตรการเพิ่มเงิน 400 บาทไปถึงไหนแล้ว เงื่อนไขล่าสุดเงิน 10,000 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป รัฐบาลออกมาแจ้งชัดถึงมาตรการเริ่มการให้ความช่วยเหลือและมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน จะมีการอนุมัติการช่วยเหลือออกมาอย่างต่อเนื่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นเพจหลักที่ก็แจ้งข้อมูลข่าวสารถึง 2 สัปดาห์หลังที่มีการแถลงนโยบายจากทางรัฐบาล สู่การดำเนินงานมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน สำหรับที่ลดทันทีทำทันทีก็คือลดค่าไฟฟ้าจาก 4.75 สตางค์เหลือ 3.99 สตางค์ต่อหน่วย เริ่มในรอบบิลเดือนกันยายน ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ และก็น้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน 30 บาทต่อลิตร อันนี้ก็ดำเนินการแล้วและส่งตรวจสอบต้นทุนสินค้าเพื่อลดค่าสินค้าให้แก่พี่น้องประชาชนกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศที่สำคัญเมื่อวานนี้ได้มีการดำเนินการในการพักหนี้เกษตรกรเป็นระยะเวลา 3 ปี ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรที่มีมวลหนี้ไม่เกิน 300,000 บาท ถึงแม้ว่าท่านจะมีหลายบัญชีก็ตามนะคะ แต่ว่าท่านเป็นหนี้ไม่เกิน 300,000 บาทของทางธกส.ก็สามารถได้รับสิทธิ์การพักหนี้ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มต้นทุนในการให้กู้ในส่วนของทุนที่ต้องประกอบอาชีพพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วย ที่สำคัญลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของโครงการพักหนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป และตอนนี้นะคะได้มีการตั้งคณะกรรมการสื่อสารแนวทางในการทำประชามติเดินหน้ารัฐธรรมนูญของพ่อแม่พี่น้องประชาชน หลังจากนั้นในส่วนของมาตรการต่างๆก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการสร้างรายได้สำหรับใครที่รอคอยการเพิ่มเงินเดือน ขั้นตอนต่างๆก็จะดำเนินการออกมาอย่างต่อเนื่อง และในส่วนของการสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน 30 บาทมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือมาตรการใน 2 สัปดาห์แรกที่ทางพรรคเพื่อไทยทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ